สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวช่อง PJ26 ตามมาดูครับวันนี้เรามาที่ลานสเก็ตนะครับเดี๋ยวโลตัสนครไทยครับ ครั้งแล้วเราไปที่ลานสเก็ตที่เชียงคานนะครับ แต่ก็ ยังไม่ได้ลงคลิปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับสำหรับ เด็กกีตาร์นะครับเสร็จแล้วครับดูนะครับ เอาครับนี่ครับ ในท่าหน่อยเล่นท่าหน่อยโอ้โหเอ้ยนะครับ นี่ครับ เป็นไงครับโอ้โห นี่ครับ ครับ โอ้ยเดี๋ยวหยุดก่อนกีตาร์หยุดก่อนครับ ก็เดี๋ยวเสร็จสิ้นแล้วเดี๋ยวเราลองดูให้มะปุ่นมะป่วงซอย13เราได้ทดลองดูนะครับอ่ะมะปุ่นมะป่วงซอย13ทดลอง มะปุ่นมะป่วงครับ ไม่ ครับอันนี้ก็อย่าลืมนะครับ มันล้มเลยนะครับ นายกีตาร์มันเล่นยังไงครับ
เล่นไงอ่ะ
ลง ครับเราก็ลองเล่นบ้างครับ โอ้ยเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวหน้าทิ่มหายแล้วเป็นเรื่องเลยครับ ก็ตามวัยนะครับช่วงวัยเดี๋ยวเด็ก เดี๋ยวเอาเป็นแค่เซิร์ฟสเก็ตก็พอนะครับเดี๋ยวเอามาเล่นกับกีตาร์นะเดี๋ยวว่างๆก่อนนะครับ เดี๋ยวเอาเซิร์ฟสเก็ตไปเล่นด้วย นะครับก็กระดูกกระเดี่ยวไปหมดแล้วครับผมเล่นอย่างเด็กไม่ได้นะครับอ่ะกีตาร์ กระโดดจ้ำไปดูอีกรอบสิ ครับผม เอาข้ามนี้ได้ไหม โดดข้ามได้ไหม ลองดูไหม
เคยลองไปแล้ว
อ่ะลองดูอีกรอบครับมา
ไม่ข้าม
เอาลองดูครับไปครับ เฮ้ย ครับผมก็เดี๋ยวพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ นี่นะครับ กิจกรรมลีลาโอเคครับ